สวัสดีครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่าข้างในกล่องนี้มันคือตัวอะไรนะทุกคนก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันเลยนะครับผม แกะด้านนี้แล้วกันนะครับ ทำ ถูกด้านแล้วอ่ะนี่เลยนะครับผมเดี๋ยว แป๊บนึงครับ แล้วก็ที่ตัวจะตามออกมาติดๆนะครับก็จะเป็นตัว Mark 46 สีพิเศษนั่นเองนะครับตัวนั้นจะมีข้อต่อเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ขี้เกียจทำสีนะตัวนั้นก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนเลยนะผมว่านะครับตัวนั้นนะครับผลิต limited ด้วยนะทุกคนตัวนั้นผลิตแค่ กี่ตัว 5,000 ตัวนะทุกคนตัวนั้นนะผลิตแค่ 5,000 ตัวนะครับแล้วก็น่าจะแบบไม่มีผลิตแล้วนะครับมีแค่ 5,000 ตัวเท่านั้นนะครับในส่วนของ Mark 46 สีพิเศษนะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าข้างในมันมีอะไรมาให้บ้างนะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับกล่องจะขนาดเท่าเดิมนั่นเองจะเท่าๆกับ Mark ที่ออกมาก่อนหน้านี้ 85 นะครับหรือ Mark 46 นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับตัวกล่องก็จะเหมือนกันเลยกล่องเหมือนกันเลยนะครับผมส่วนสำหรับใครที่ pre-order ไว้น่าจะได้กันแล้วนะครับในส่วนของตัว Mark 50 ตัวนี้นะครับ Mark L นะครับคิดว่าตัวนี้น่าจะทำสีพิเศษออกมาอย่างแน่นอนนะครับฟันธงเลยนะครับ 100% ยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับในส่วนของสีพิเศษก่อนหน้านี้เปิด pre-order ไปในส่วนของ Mark 46 สีพิเศษตัวนั้นให้ตัวยิงโดรนมา2ตัวเลยนั่นเองนะตัวนั้นนะก็ถือว่าคุ้มราคาแน่นอนและราคาแค่ 3,000 นะไม่แพงด้วย ให้ข้อต่อเหล็กมาด้วยนะทุกคนตัวนั้นไม่ต้องมาทำสีให้เหนื่อยเลยนะครับตัดเอาประกอบก็จบเลยนั่นเองไม่ต้องมานั่งทำสีนะทุกคนตัวนั้นก็ถือว่าน่าจะโอเคนะ ก่อนไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแกะดูตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกก็เอากล่องมาให้ดูก่อนเลยนะครับตัว Mark 50 นะครับก็จะมาในเรื่อง Avenger Infinity War นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ผมชอบนะมันให้ดาบมาด้วยนะทุกคนแล้วมันก็ให้ตัวยิงมาตอนที่เราทุกคนได้เห็นชุดนาโนครั้งแรกนะครับไอตัวอาวุธตรงนี้นะนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกล่องกันก่อนแล้วกันนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะประมาณนี้เลยนี่ให้ดาบยาวมาแบบนี้เลยนะทุกคน ดาบยาวตัวนี้นะครับ มันจะมีเหมือนในส่วนตัว Hot Toy เลยนะตัว Hot Toy 1:6 สเกลนะครับมันก็จะมีดาบแบบนี้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ Nano Blade นี่ก็มีมาให้ด้วยนะครับ Nano Blade ก็มีมาให้นะครับ Part Effect แล้วก็ท่า pose นี่ประมาณนี้นะครับ pose ได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนกันพาประกอบนั่นเองนะมันก็จะสามารถจัดท่าจัดทางได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับข้างกล่อง ส่วนข้างนี้ก็ไม่มีอะไรนั่นเองนะครับประมาณนี้ Mark L เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในอ๋อเดี๋ยวนี่ ด้านนี้นะครับMark ตัวก่อนๆนะครับเขายังไม่แก้ไขในจุดการเปิดปิดไฟที่หัวมานั่นเองนะครับเวลาเราจะเปิดไฟทีเราจะต้องมาถอดหน้ากากอย่างเช่น Mark 85 นะครับเราต้องมาถอดหน้ากากออกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ใต้หน้ากากนะครับเราก็ต้องไปกดเอานั่นเองนะครับ ของผมทำคลิปไปแล้วนะครับวิธี เปิดปิดแบบง่ายๆนะครับโดยการเอาสปริงของเขาเนี่ยมาเสียบ แล้วก็สามารถกดข้างนอกได้เลยนะครับใครยังไม่ดูคลิปลองไปดูได้นะครับสำหรับตัว Mark 85 นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้แก้ใหม่แล้วนะแก้ใหม่แล้วนี่เลย เปิดปิดด้วยแม่เหล็กนั่นเองเขาก็จะมีที่เปิดปิดมาให้เราแล้วเราไม่ต้องมานั่งแงะนั่งทำอะไรมันไม่ต้องมานั่งดัดแปลงแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวมีฐานมาให้เหมือนเดิมแล้วก็รายละเอียดของ Mark 50 ตัวนี้นะครับนี่ประมาณนี้เป็นของค่าย E-model ของแท้ลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับนี่เลยสติ๊กเกอร์ดิสนีย์สติ๊กเกอร์ก็จะเงาเงาสีรุ้งๆแบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยดีกว่านะครับผมก็ยังไม่ได้เปิดนะก็มาเปิดพร้อมกับทุกคนนั่นแหละ แล้วก็จะมีแผ่นปิดสีแดงๆแบบนี้นะครับ1อันนั่นเองก็จะมีโลโก้ Avenger นะครับอยู่ตรงกลางนี่เลยนะครับผม กล่องเขาสวยดีนะทุกคนกล่องก็ถือว่าใช้ได้นะครับทำมาค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็เปิดพร้อมกันเลย เปิดออกมาแล้วนะครับเราก็จะมาเจอแผงแรกเลยแผงอะไรวะ อ๋อแผงอาวุธนั่นเองนะครับ แผง part เสริมของเขาโหใหญ่มากเลยนะทุกคน ดูดิ โอ้โหมันจะอลังการไปไหมเนี่ย เฮ้ยใหญ่นะนี่ของสเกล1:9นะครับ ทำออกมาโอ้โหอันใหญ่ขนาดนี้เลยนะทุกคน เนี่ยอันเท่ามือนี่เลยแต่ดูชิ้นใหญ่นี่เลยครับ นี่ มือผมเล็กหรือเปล่าไม่รู้ดูดิ โอ้ชิ้นใหญ่เลยนะครับในส่วนของแผงนี้นะ แล้วก็มีข้อต่อนะครับนี่เดี๋ยวเราไปแกะดูให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะมีเรามาดูก่อนนะครับว่ามันมีมาให้กี่ถุงนะทุกคน1ถุงนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 9ถุงฐานนะครับ10ถุง part มือนั่นเองนะครับแล้วก็มีนี่ ที่เปิดปิดด้วยแม่เหล็กนั่นเองนะครับโอ้ ดีงามไปเลยนะครับแล้วก็จะมีถ่านมาให้แล้วนะครับถ่านเขาจะมีมาให้เหมือนเดิมนะทุกคนเราไม่ต้องไปซื้อเองนะครับทุกคนมีมาให้6ก้อน แล้วก็ สติกเกอร์แปะฐานนั่นเองนะครับ Mark L นะครับ มีไฟมาให้โอเคมีไฟมาให้ทั้งหมด1 2 3 4 5มีไฟมาให้5จุดนะทุกคนนี่ มีไฟมาให้5จุดนะครับผม แล้วก็แผ่นเผื่อ อะไรก็ไม่รู้นะเผื่อซื้อแผงเพิ่ม ตัว Mark 50ก็จะมี decal น้ำมาให้แล้วนะไม่รู้ว่าติดตรงไหนนะทุกคนเดี๋ยวไปแกะดูนะครับ มีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของถุงแล้วก็มีคู่มือนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนเราไปแกะถุงให้ดูนะเดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อนแล้วกันนะครับ คู่มือของเขาทำมาสวยนะค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีรูปด้านในนะครับเป็นภาพสีนะครับผมเป็นภาพสีมาแล้วนะครับก็ยืนโพสแบบนี้นะครับมีวิธีการเปิดปิดไฟนี่นะประมาณนี้นะครับแล้วก็จัดท่า Hero Landing ได้โอ้โหประมาณนี้เลยนะทุกคน ติด นี่เลย Nano Base เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็นี่ครับในส่วนของแผงรายละเอียดก็อย่าลืมนะครับได้ของกันแล้วก็อย่าลืมเช็คแผงก่อนนะทุกคนว่ามันครบหรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยนะเราต้องมาดูแผงก่อนนะครับไม่ใช่ต่อไปครึ่งทางแล้วอ้าวแผงหายงานเข้าเลยนะทุกคน ก็วิธีการประกอบนะครับก็จะ มาไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับทุกคน นี่ part effect ชิ้นใหญ่มากเลยนะชิ้นนี้โคตรใหญ่เลยนะทุกคน ประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็เขามีวิธีการติด decal มาให้แล้วนะทุกคนก็มีตำแหน่งบอกนะครับน่าจะติดในส่วนของตรงไฟหรืออะไรประมาณนี้นะตามตัวนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ท่า pose นี่ผมชอบท่านี้นะทุกคน โอ้โห ท่าสวยนะครับนี่แต่ละท่าของเขานี่ถือว่า สวยใช้ได้เลยนะทุกคนดูดิ ประมาณนี้นะ คู่มือสำหรับคู่มือนะครับก็ประมาณนี้นะครับ1:9 Scale Model Kit นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรมาให้บ้างแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะในส่วนของแผงสีทองกันก่อนเลยนั่นเองนะครับ ที่อยากเห็นสีทองนะครับ อยู่ไหนครับอยู่นี่ แผงสีทองอยู่นี่ครับผม มีมาให้แค่ แผง2แผงนะครับสีทองนั่นเองนะครับประมาณนี้ อันที่มันออกมาก่อนหน้านี้มันถือว่าพลาสติกมันดีมากเลยนะทุกคนคือมันประกบง่ายต่อง่ายนั่นเองนะครับ ไม่เจ็บมือนะทุกคนบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่เจ็บมือ สีทองทำมาแล้วนะทุกคน นี่สีทองฉีดมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยนั่นเองนะครับพลาสติกก็จะอ่อนๆแบบนี้นะ พลาสติกก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูหน้ากากกันนะครับสีทอง นี่ เฮ้ยสีทองมันทำมาสวยแล้วนะทุกคนบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นสีใหม่เลยนะครับในส่วนของสีทองนั่นเองนะครับเฮ้ย สวยนะครับเป็นน่าจะเป็น undergate นะทุกคนมันจะตัดด้านล่างนะครับตัด จากข้างล่างนะครับมันก็จะไม่เห็นรอยตัดนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของแผงสีทองนะ กาก สีทองเขาทำมาค่อนข้างที่จะ สวยใช้ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูแผงสีแดงนะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นส่วนตัวส่วนหัวนะครับแล้วก็ส่วนขาด้านข้างนะครับ นี่สีแดงนะครับ สีแดงก็จะออกเข้มๆหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ สีแดง สีแดงนะครับถือว่าสีก็ทำออกมาสวยเหมือนเดิมเลยนะทุกคน นี่ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของแผงสีแดงนะใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็มือนะครับ นี่เป็นแผงมือนั่นเองนะครับแล้วก็ แผง ช่วงขานะอันนี้น่าจะเป็นช่วงขานะครับ ช่วงขา อันนี้จะเป็นเกาะด้านในนะทุกคน แผงสีเทาก็จะเหมือนเทาเดิมนั่นเองนะครับนี่ เหมือนเทาเดิมนั่นเองนะครับแผงสีเทานะ พลาสติกก็ยังไม่ค่อยจะเรียบสักเท่าไหร่นะครับทุกคนสำหรับ เหมาะกับการเอาไปทำสีมากเลยนะทุกคน <laughs> แต่มันก็จะอยู่ชิ้นข้างในนะครับมันก็จะโผล่ออกมาแค่ขอบๆนั่นเองนะครับในส่วนของชิ้นสีเทานะทุกคนประมาณนี้ ประมาณนี้แผงสีเทาก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ เฮ้ย ใช้ได้เลยทีเดียวนะทุกคน นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปประกอบให้ดูกัน เกาะตรงหน้าอกนะครับที่เห็นตอนแรกๆนะครับผมว่ามันล้นๆไปนะมันไม่ค่อยมีลวดลายอะไรเท่าไหร่ มองไปมองมามันก็สวยดีนะ เกาะมันใหญ่ดีนะครับ ดูใหญ่ดีนะทุกคนประมาณนี้นะครับแผงเกาะชิ้นหน้าอกข้างหน้านะ ประมาณนี้นะครับด้านหลังชิ้นเกาะอกนะครับตรงที่เปิดไฟก็น่าจะอยู่ตรงที่เดิมนั่นเองนะคิดว่านะครับคิดว่านะ ประมาณนี้นะครับ แผงสีเทาอีกหนึ่งแผงนี่แผงสีเทาข้างใน ครับผมว่ามันดูใหญ่ๆดีนะในส่วนของเกาะตรงนี้นะนี่ สวยนะทุกคนดูดิ ประมาณนี้นะครับ แผงสีเทานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนี่โอ้โหชิ้นใหญ่มากทุกคน ชิ้นอย่างใหญ่เลยนะ มันก็ยังเป็นรอยอยู่นะเป็น เนี่ยครับเป็นชั้นๆอยู่นะครับเนื้อพลาสติกนะ แต่ผิวมันเรียบนะทุกคนแต่มองแล้วมันก็ยังเป็นชั้นๆนะครับ ประมาณนี้แต่ไม่น่าเกลียดนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีมา2แผงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงโครงข้างในนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะมีมาให้1แผง อันนี้ก็จะเป็น ข้อต่อช่วงแขนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ช่วงขามีมาให้2แผงนะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงขานะครับมีมาให้2แผง คือมันก็จะเป็นรอยหน่อย มีรอยหน่อยๆนะครับเป็นรอยลอนพลาสติก ประมาณนี้นะครับ อาจจะต้องขัดนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครจะทำสีนะ ประมาณนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือชิ้นอยู่ตรงไหนนะทุกคน สีเทาก็ทำมาสวยใช้ได้นะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมชิ้นมันเล็กเดี๋ยวขอใส่ถุงไว้ก่อน แล้วก็จะมี สีทองนั่นเองนะครับ ชิ้นสีทอง มันเล็กนะครับก็เดี๋ยวมันจะหาย แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เลยอันนี้ตรง หน้าอก นี่ครับ ในส่วนของตรงอกนะ นี่ชิ้นอยู่ข้างในนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมือนะครับใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหล่นหาย ในชิ้นสีทองนะครับก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะทุกคนถ้าใคร ไม่อยากทำสีก็สีเดิมมันใช้ได้อยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ part สีฟ้าใส part สีฟ้าก็ถือว่าสวยใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะทุกคนนี่ ประมาณนี้นะครับมีมาประมาณ2แผง3แผงนะทุกคน นี่ก็อาวุธนะครับ นี่ สีฟ้าถือว่าทำออกมาได้สวยนะทุกคนดูดิ โอ้ยใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ น่าจะเป็น เสริมตรงเสาหรือเปล่านะครับใสๆ ราคาก็ MG กล่องหนึ่งนะทุกคนประมาณนะเผลอๆแพงกว่า MG บางตัวนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ part เสริมอาวุธ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะทุกคน อันนี้ K4 สีแดงแล้วมันเว้นไว้ทำไมตรงกลางนี่ ประมาณนี้นะครับในส่วนของสีแดงก็น่าจะเป็นแขน นี่น่าจะเป็นส่วนของชิ้นแขนหรือเปล่านะทุกคน ประมาณนี้นะครับอ๋ออันนี้น่าจะเป็น part ตรงอาวุธข้างหลังนะ นี่ โอ้ย สีอันนี้จะออกเป็นสีเทาๆดำๆนะครับไม่ได้ดำเลยนะมันจะเป็นเทาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ รายละเอียดทำมาได้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ดูรอยดูเส้นนะครับ คมกริบเลยนะทุกคน สวยใช้ได้เลยทีเดียวเลยนะครับผมนี่ ถ้าใครชอบทำสีแนะนำเลยนะครับเอาไปทำสีมันจะสวยมากเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีมาให้2แผงนะครับ อันนี้ก็แผงสีแดงนะครับน่าจะเป็น part อาวุธนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็น สีแดงเหมือนกันนะครับ ก็ชิ้นสีเทานะ มันเยอะจนไม่รู้ว่าตรงไหนมันคือตรงไหนแล้วนะทุกคน ประมาณนี้นะครับผมสีเทา นี่ อันนี้มันคืออะไรทุกคน นี่ part อาวุธอีกแล้วนะครับ K8 มันจะมีรอยหน่อยนะเป็นรอนๆนิดนึงนะครับเหมือนแตกนะครับเป็นรอยเชื่อมนะครับ รอยข้อต่อรอยต่อ ประมาณนี้นะ ข้อต่อนะครับตามตัวนั่นเองนะครับช่วงเท้าช่วงขานะครับอันนี้มีมา2แผง เป็นข้อต่อชิ้นโครงข้างใน ประมาณนี้นะครับผมโอ้เยอะมากแผงไม่รู้ว่ากี่แผงนะครับนี่นะครับข้อต่อข้างในอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็นตัวเมทัลลิกตัวสีพิเศษนะครับ พวกนี้จะเป็นเหล็กนะชิ้นจะเป็นเงาเงาเป็นเหล็กนะครับในส่วนของตรงนี้นะนี่ก็จะมีน้ำหนักแต่อันนี้พลาสติกนั่นเองนะครับ ก็ฐานมาให้เหมือนเดิมนะครับ ฐานเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงตรงไหนนะ มีฐานมาให้เหมือนเดิมนะครับ แผ่นปิดฐานนะครับใสๆที่หนีบเอวถือว่าทำออกมาได้สีใสผมชอบสีใสมากกว่าสีดำนะครับสีใสมันก็จะมองไม่ค่อยเห็น มันก็จะใสๆแบบนี้นะ ถ้าสีดำมันก็จะเด่นไปนะครับพอมาหนีบเอวมันก็จะมองเห็นนะ อันนี้ก็จะสีใสนะสวยนะดีนะที่ให้มาเป็นสีใสเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นชุดมือนะแล้วก็จะมีข้อต่ออันนึงนะครับเป็นแม่เหล็กนั่นเองนะครับ นี่ พวกนี้ก็เดี๋ยว จะไม่แกะนะเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นมือมาให้เหมือนเดิมทุกอันเลยนะเหมือนเดิมนะครับมือนี่แบบนี้นะครับมือก็จะมีมาให้เหมือนเดิมนะครับนี่มีมือมาให้นะครับ แบบสำเร็จแล้วนะแล้วก็มี part effect นะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะเพิ่มเติมคือมีตัวเปิดปิดด้วยแม่เหล็กนะครับที่เพิ่มมานะครับเพิ่มเติมมานะครับคือตัวนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็มีน็อตมาให้ด้วยนะ มีน็อตสกรูมาให้นะครับพวกนี้จะไม่แกะนะครับเดี๋ยวมันจะหล่นหาย เราจะไปต่อกันอีกทีก็ไฟ ประมาณนี้นะครับของทั้งหมดก็มีมาประมาณนี้นะครับที่ในกล่อง ก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของ decal ก็มีมาให้1แผ่นเดี๋ยวแกะดูข้างในก่อน decal ไม่แน่ใจว่ามัน สะท้อน backlight หรือเปล่านะทุกคนนี่ เปิดดูนะครับ นี่ฮะทุกคน มันสะท้อน backlight นะครับในส่วนของ decal นั่นเองนะครับนี่ มันก็จะเป็นไฟเอาไปติดตรงตามตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ เอาไฟ backlight ส่องนะครับนี่ ไฟนี้ส่องนะครับก็จะเห็น ไฟอันนี้มันดีมากเลยนะทุกคน <laughs> ผมซื้อมาประมาณ30 บาทหรือ40 บาทนะ นี่ ใช้ได้เลยนะนี่เอามาส่อง เฮ้ยนี่ทุกคนดูใกล้ เฮ้ยมันสวยนะทุกคนนี่ ถ้าเกิดว่าไปติดที่ตัวมันก็จะสะท้อนแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องติดไฟแล้วนะครับทุกคนเอาอันนี้ส่องเอา ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมทำ Mark 47 ติดไฟไว้นะครับ Mark 46 ทำสีเป็น Mark 47 ใครยังไม่ได้ดูนะครับไปดูได้เลยนะครับ ไปดูได้เลยนะครับติดไฟด้วยนะครับทำสีใหม่ทั้งตัวนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ decal เฮ้ยสวยใช้ได้เลยนะทุกคน ทุกคนก็ แผงทั้งหมดนะครับที่ให้มากับตัว Mark 50 อันตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับแผงเยอะจริงๆเลยนะถามว่าคุ้มราคาคุ้มค่าไหมผมบอกไว้เลยนะว่ามันคุ้มมากคุ้มมากจริงนะครับสำหรับใครไม่ชอบทำสีก็ต่อดิบสวยนะส่วนใครที่ชอบทำสีเอาไปทำสีก็สวยนะส่วนใครที่จะรอสีพิเศษรอนะเพราะว่ามันมาแน่นอนประมาณนี้เดี๋ยวเราจะ ไปประกอบให้ดูกันอีกทีนึงแล้วก็จะไปทำสีให้ดูกันนะครับทุกคนยังไงอย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามชมในคลิปต่อไปได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ